สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ สามเจ็ดห้า ถ้าสนใจสินค้าร้านลูกไม้วิภาค่ะ ถ้าจะไลน์มาสั่ง แอดไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะคะ ตัวแอดแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะ หรือถ้าจะโทรมาสั่งโทรได้ที่เบอร์โทร สอง เบอร์นี้ค่ะ ด้านบนนี้นะคะ ให้ไว้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็ restock มารอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ส่วนมากจะเอามาขายในช่วงเทศกาลค่ะ นี่ก็ปลายพฤศจิกาแล้วก็ใกล้เทศกาลปีใหม่มากแล้ว น้ำส้มชอบเทศกาลนี้มากเลยค่ะ ทั้งอากาศเอ่ย ทั้งบรรยากาศเอ่ย โอ้โห มันน่ารัก มันมีความสุขไปหมดเลย แล้วก็เสื้อรุ่นนี้ค่ะ เหมาะกับใส่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่สุดๆนะคะ แบบสวยใส่สบาย วันนี้มีสีเดิมนะคะ มาให้เลือกสำหรับใครที่เคยได้สีบางสีไปแล้ว แล้วอยากจะเก็บเพิ่มค่ะ ก็จะมีพวกเขียวแดงแบบนี้ใส่คริสต์มาสน่ารักมาก แล้วก็มีสีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้แบบนี้ไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบที่ใส่แบบว่าเทศกาลก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้แบบสุภาพเรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วเก็บไว้ใส่ในช่วงหน้าอื่นๆหรือฤดูอื่นๆของแต่ละปีก็ได้ด้วยนะ แบบใส่สบายค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอแบบนี้นะคะ คุณแม่จะเป็นเหมือนคอโอบตั้งค่ะ คอตัวนี้ค่ะนี่คอจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีติดกระดุมด้านบน ตัวนี้แนะนำติดกระดุมจะสวยกว่าค่ะ หรือถ้าใครรำคาญจริงๆไม่ติดก็ได้ก็จะเป็นทรงนี้ เอาออกมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าอึดอัดรำคาญไม่ติดก็ได้นะ แต่น้ำส้มว่าติดมันน่ารักกว่าค่ะ ติดไปเถอะไม่รำคาญหรอก เพราะว่าผ้ารุ่นนี้มันนิ่มมากๆค่ะ มันไม่ได้แบบรำคาญอะไรมากมาย แต่นี่อ่าไม่ติดก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่ติดเดี๋ยวส้มเอากระดุมให้ดูค่ะ ถ้าไม่ติดนะคะ ก็ใส่เป็นทรงปล่อยๆแบบนี้ได้ค่ะ แต่ติดน่ารักกว่า <laughs> ติดน่ารักกว่าค่ะ แนะนำให้ติดกระดุมคอนะคะ รุ่นนี้ติดไปจนถึงอันบนแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ในส่วนของตรงคอนะคะ แล้วก็เป็นโอบ โอบตั้งแบบนี้ คือมันก็ตั้งปีนไม่มากค่ะ กำลังแบบ กำลังสวยอะ กำลังสบาย มันไม่ได้แบบรำคาญคอนะ แล้วก็ในส่วนของตรงคอค่ะ ก็คือจะมีลูกไม้เป็นเทปลูกไม้แต่งระบายให้รอบคอด้วยค่ะ ดีไซน์งานก็จะเป็นแบบนี้ แต่งให้รอบคอเลยค่ะ อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานผ่าติดกระดุมหน้าค่ะ ก็คือเป็นผ่าหน้าแบบนี้หมดเลยค่ะ สวมใส่สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ติดไมค์สักครู่ค่ะ สำหรับแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกจ้ำปลายแขนค่ะ ดีเทลรายละเอียดของแขนก็น่ารักด้วยนะคะ ตัวเสื้อค่ะ ตรงตัวเสื้อแล้วก็ตรงตรงนี้ของแขนค่ะ จะเป็นผ้าคอตตอน ผ้าอันนี้เป็นคอตตอนเลย เป็นคอตตอนที่ใส่สบายมากด้วย คือแบบนุ่มๆลื่นๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เพิ่ม detail งานลูกไม้มาให้ด้วยในส่วนของด้านข้างแขนนะคะ ก็ตรงด้านข้างแขนทั้งหมดเลยเวลาเห็นเวลาอยู่ด้านข้างแขนคุณแม่จะเห็นเป็นทรงนี้ค่ะ จะเห็นเป็นแบบว่าเป็นงานลูกไม้แล้วก็จะเป็นงานลูกไม้ซีทูคือจะเห็นเนื้อเรานะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ นี่มันกำลังแบบมันไม่ได้ดูโป๊นะ มันเห็นเนื้อเราพอให้แบบว่าดูมีอะไรนิดนึงดูไม่ตันจนเกินไป อันนี้คือข้อดีของเขาคือไม่ตันนะ เห็นเนื้อเราแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงเครื่องแขนเนาะตรงนะแบบนี้นะคะ ด้านเวลามองด้านหน้าจะเห็นเป็นทรงนี้ค่ะ ตรงท้องแขนค่ะ ด้านในแขนค่ะ จะเป็นงานผ้าคอตตอนลายเดียวกันผ้าชิ้นเดียวกันสีเดียวกันกับตรงตัวเสื้อนะคะ ส่วนด้านข้างแขนจะเห็นเป็นงานคอตตอนลูกไม้คอตตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็งานปลายจ้ำปลายแขนค่ะเดี๋ยวนะคะ งานจ้ำปลายแขนค่ะจ้ำปลายแขนก็คือใช้ลูกไม้เนื้อคอตตอนลายเดียวกันกับตรงที่ทำด้านข้างแขนตัวนี้ค่ะ มาต่อเป็นจ้ำปลายแขนในช่วงนี้นะคะ เวลาใส่ก็คือจะเป็นทรงนี้ค่ะ จะเป็นทรงนี้มันสวยมากมันน่ารักมากคือมันมันแบบจ้ำปลายแขนเนาะมันจะดูแบบไม่ได้แบบกระบอกลงมาทื่อๆมันจะดูแข็งดูไม่หวานไม่เป็นผู้หญิงนะแต่ก็คือมีความเปรี้ยวนะแบบว่าเห็นเนื้อนิดนึงแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยตรงกลางเนาะจะเป็นผ่าติดกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีงานเทปลูกไม้แบบชิ้นใหญ่เลย รายใหญ่ชิ้นใหญ่ค่ะ มาตกแต่งให้นะคะ รับกันล้อกันบนด้านตรงตรงกลางตัวเสื้อแบบนี้นี่นะคะ นี่จะเป็นทรงนี้นะคะ ผ้าค่ะ ผ้าจะเป็นลายสก๊อตลายแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนาะจะเป็นลายสก๊อตแบรนด์ลายแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลายสก๊อตที่แบบเก๋มากตัวนี้ความยาวค่ะตัวนี้รุ่นนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ถ้าคุณแม่นะคะ ตัวแบบว่าไม่ได้สูงมากแบบน้ำส้ม น้ำส้มก็สูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ เราสามารถใส่เข้าไปในกางเกงได้ค่ะ ใส่เข้าไปในกางเกงได้ไม่เสียทรง และยังคงเห็นรายละเอียดตกแต่งงานครบด้วย ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเอ้ายาวไปไม่ชอบยาวๆ แม่ตัวไม่สูงมาก อ่ะแม่ขาทับเข้าไปในกางเกงแบบนี้ค่ะ ก็จะแบบว่าจะทำให้ดูแบบเออเสื้อตัวสั้นลงแล้วก็เก๋ขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยมันก็จะดูเปรี้ยวขึ้นด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะมีแค่ไซส์เดียวเป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อกเสื้อเนี่ย สี่สิบสี่ นิ้ว ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ความยาวก็คือถ้าเทียบกับตัวส้มเกือบคุมสะโพกนะคะ เกือบคุมสะโพกอย่างที่บอกไป ถ้าใครรู้สึกว่ามันยาว ถ้าใครรู้สึกว่าตัวมันใหญ่ไป แก้ง่ายๆเลย แค่เอาใส่ทับเข้าไปในกางเกงค่ะ เสื้อจะดูเหมือนตัวเล็กลง และเหมือนดูตัวสั้นลง แล้วก็ดูเปรี้ยวขึ้น ดูเป็นเสื้อเรามากขึ้นนี่ เก๋มากนะคะ รุ่นนี้ค่ะมีทั้งหมด สี่ สีนะคะสีแรกนะคะ เอามาเอามาเอาใจตัวเอง <laughs> ล้วนเลยสีแดงค่ะ คุณแม่ตัวนี้จะเป็นแดงที่แบบเป็นแดงคริสต์มาส เป็นแดงคริสต์มาสค่ะ น้ำส้มชอบมาก มันน่ารัก มันสวย มันเก๋ และมันก็เปรี้ยวด้วยสีแดงค่ะ แดงสวยนะตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสีนึงอย่างที่บอกไป เทศกาลคริสต์มาสเนาะ เขียวแดงค่ะ เขียวแดง ถ้าแดงนะคะ เขาก็จะเป็นแดงแล้วก็เป็นลายสก๊อตเหลือบครีมเหลือบดำแบบนี้นะคะ ส่วนเขียวค่ะ เขียวก็จะเป็นเขียวแล้วก็เป็นลายแดงแบบนี้นะคะ สีต่อมาค่ะ จะเป็นสีใหม่ที่ยังไม่เคยเอามาขายนะคะ จะเป็นสีชมพูค่ะ จะเป็นสีชมพูตัวนี้เป็นชมพูแบบปูนๆนิดนึง เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดู อันนี้เป็นสีใหม่ สีชมพูนี้เป็นสีใหม่ สีสวยค่ะ ชมพู ชมพูคาดเทาเนาะ ชมพูคาดเทาค่ะ สีสุดท้าย สีนี้จริงๆใส่เทศกาลคริสต์มาสก็ได้ มันจะเป็นน้ำ เป็นน้ำเงินคาดม่วง เป็นน้ำเงิน น้ำเงินนะคะ ลายสก๊อตคาดม่วงแบบนี้นะคะ สีเนี่ยคือแบบเป็นคริสต์มาสทั้งหมดเลย มันเป็นใส่ช่วงเทศกาลคือน่ารักมาก คือแบบเข้ากับฤดูกาลสุดๆนะคะ ปีใหม่เนาะ ใส่อะไรที่มันสดใสต้อนรับสิ่งดีปีหน้ากันนะคะ ราคาค่ะรุ่นนี้นะคะ เขาบอกว่าให้น้องส้มขายเจ็ดร้อยกว่าไม่เอาไม่เอาละกันนะคะ ขายให้คุณแม่ราคาเท่าเดิมเลยนะคะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบช่วงนี้มันขึ้นราคาเนาะ รุ่นนี้ยังคงให้ราคาเท่าเดิมไปดีกว่าค่ะ อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาท อันนี้รวมจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่โอนชำระมาเราจะส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางยังไงต้องขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาท คุณแม่แล้วเนื้อคอตตอนรุ่นนี้คือแบบ เนื้อมันลื่นใส่สบาย คือน้ำหนักผ้ากำลังดีนะคะ ไม่หนาไป ไม่แบบบางไป อันนี้คือกำลังดีแล้วก็คือทรงสวยมากแบบนี้ค่ะ ใส่ทับคือแบบเปรี้ยวขึ้นมาทันทีเลย พอใส่ทับแล้วก็ค่ะ เดี๋ยวจะใส่เข็มขัดเก๋ๆสักอันนึงเนาะ เนี่ยเป็นเทศกาลเลยไปทงไปเที่ยวสวยค่ะ สีนะคะ มีสี่สีเนาะ ทวนให้อีกครั้งค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ แดงโทนคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีเขียวก็เป็นเขียวคาดแดงคริสต์มาสค่ะ แล้วก็มีชมพูอันนี้เป็นสีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นสีกลม สีกรมคาดม่วง สีน้ำเงินคาดม่วงค่ะ สวยทุกอันเลย ราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้คุณแม่เลือกอีกสามสีนะคะ แล้วรอดูว่าชอบสีไหนที่สุดค่ะ ตัวนี้เป็นรหัส สามร้อยเจ็ดสิบห้า สีเขียวค่ะ ก็ตัวนี้เป็นเขียวแล้วก็เป็นลายสก๊อตนะคะ ก็เป็นเขียวลายคาดแดงแบบนี้นะคะ ทั้งสีแดงแรกและก็สีเขียวนี้เป็นสีคริสต์มาสเลยนะคะ เป็นช่วงเทศกาลต้องมีแล้ว แล้วราคารุ่นนี้ก็คือแค่หกร้อยเก้าสิบ คุณแม่เอาไปใส่ได้นานๆเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้คือเรียบร้อยสุภาพนะคะ นี่ดูตรงช่วงแบบช่วงนี้เป็น เป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ เป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนเนาะตรงนี้คือ detail งานน่ารักมาก ตรงนี้แบบ ฟุ้งฟิ้ง แล้วก็แขนอย่างที่บอกไปด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอน ส่วนด้านในคือจะเป็นผ้าคอตตอนลายเดียวกันกับตรงตัวเสื้อนะคะ ก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ อันนี้อ่ะใส่แบบปล่อยๆ ความยาวจะอยู่ที่คลุมสะโพก แต่ว่าถ้าสมมติเป็นน้ำส้มใส่เองเนาะ น้ำส้มจะเอาทับเข้าไปกางเกงค่ะ นะ จะเอาทับเข้าไปกางเกงค่ะ มันก็จะดูตัวเล็กลง ดูตัวสั้นลง แล้วก็ดูเปรี้ยวขึ้น อันนี้ก็แนะนำอีกวิธีนึงเนาะ ถ้า ถ้าแบบว่าเออไม่อยากใส่ยาวไม่ชอบเลย ใส่เข้าไปทับในกางเกงค่ะ เก๋แบบนี้ดูตัวเล็กลงแล้วนะคะ ไซส์มันมีไซส์เดียวค่ะ ต้องมีไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ สี่สิบสี่ นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ ค่ะ ถ้าขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรหัส สามร้อยเจ็ดสิบห้า สีชมพูค่ะ สีนี้สีชมพูเป็นสีใหม่ที่ รุ่นนี้เคยเอามาแล้วเนาะ แต่ยังไม่เคยเอาสีนี้มานะคะ สีนี้เป็นสีใหม่น่ารักมากด้วยความที่เขาแบบว่ามีความแบบฟุ้งฟิ้ง มีงานลูกไม้ประดับเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ สีชมพูก็เลยแบบดูเข้ากับรุ่นนี้มากๆเลย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เบรกความหวานของชมพูไม่ให้หวานเลี่ยนจนเกินไปด้วยเป็นลายสก๊อตคาดเทานะคะ คาดเทามันก็เลยจะแบบมีความแบบเท่ขึ้นมานิดนึง เบรกความหวานไม่เลี่ยนเกินไปสำหรับตัวนี้นะคะ สีใหม่ล่าสุดใส่สวยใส่น่ารักมาก สีชมพูค่ะ ก็ถ้าใครมีแดงเขียวแล้วเนาะ ก็แนะนำเป็นสีนี้เลย คุณแม่รับสีนี้ค่ะ สีนี้น่ารักจริงนะคะ สีชมพูค่ะ รุ่นนี้รหัส สามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ สีที่สี่แล้วนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นสีน้ำเงินลายสก๊อตคาดม่วงแบบนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ น่ารักตรงแบบกุ้งกิ้งตรงคอตรงช่วงอกอ่ะ น่ารัก แขนก็น่ารักนะคะ แล้วก็เบรกความแบบหวานเลี่ยนของงานลูกไม้ด้วยงานผ้าลายสก๊อตเท่ๆเก๋ๆคูลๆชิคๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นน้ำเงินคาดม่วงนะคะสีนี้ใส่แล้วก็สวยค่ะ ใส่แล้วก็สวย ถ้าใครแบบเออไม่กล้าแดงไม่กล้าชมพูมันแบบว่ามันสีมันสดไปนะคะ สีนี้ก็ดูดีค่ะ สีนี้นะคะ คุณแม่สีกรมค่ะ ให้ดูชอบมากชอบตรงช่วงช่วงตรงช่วงอกอะค่ะ ชอบตรงนี้มากมันดูกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งมากแบบนี้นะคะ ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ รุ่นนี้ราคาน่ารักมากนะคะ รุ่นนี้ทำราคามาให้ต่ำกว่า เจ็ดร้อย เนาะจริงๆมันควรจะ เจ็ดร้อย ขึ้นไปแล้วค่ะอ่ะ หกร้อยเก้าสิบ ของน้ำส้มเนี่ยรวมค่าส่งด้วยนะ ถ้าโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางขอบวก ห้าสิบ บาทนะคะ ไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยค่ะ ก็อย่างเหมือนเดิมนะคะ ค่าเก็บปลายทางค่ะ ตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปตัวละ สิบ บาท ถ้าสั่ง สอง ตัว สาม ตัวขึ้นไปคุ้มค่าส่งค่ะคุณแม่คะอ่ารุ่นนี้นะคะ รหัส สามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ น่ารักทั้ง สี่ สีเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ